ซึ่งวิดีโอนี้จัดทำเพื่อนำเสนออาจารย์ผู้สอนเพียงเท่านั้น มิได้มีเจตนาที่จะบิดเบือนข้อมูลแต่อย่างใด ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเต๋ารีวิวของนะครับ อี พี ไหนอะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมานำเสนอสินค้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งถ้าให้ผมอธิบาย นะฮะ ก็คงจะไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเลยจัดสรรวิดีโอวิดีโอโฆษณานี้โดยเฉพาะครับ อ่า เป็นโฆษณาของ บริษัทน้ำทิพย์เองโดยเฉพาะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า
จนวันนี้แล้วฉันยิ่งลืมไม่ได้สักที
นิ่มสิดี ลดพลาสติกลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้ไฟฟ้า ลดการใช้น้ำมัน เรามาช่วยโลกด้วยกัน แค่เลือก ดื่ม บิด นิ่มสิดี
น้ำดื่มตราน้ำทิพย์คิดมาเพื่อโลก
A few moments later.
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ซึ่งน้ำดื่มน้ำทิพย์นั้นจัดวางจำหน่ายที่ และราคา แล้วผมจะปิดคลิปยังไงกันต่อเนี่ย โอ้เซ็งตัด ตัดดิ
ก็ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปโฆษณาที่ผมได้หามาให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมก็ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากช่อง อ่าช่องนี้เลย ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ อ่า และ ผู้ที่เกี่ยวข้องสำหรับวิดีโอนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะฮะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยครับผม ฝากช่องติดตาม ติดตาม
ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
พูดจาไม่อยากฟัง ให้จบคืนนี้ถือว่ามันเป็นบาปกรรม
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ
ลืมมันในแล้วก่อนฝ่าสางลับตะวัน
บ๊ายบาย
ลืมมันในลงอยากจะลืมมันในค่ะทำดีแทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องจาก รอยยิ้มของเธอมันประทับลงที่ปาก สิ่งที่เริ่มทำไม่ใช่บุญถือว่าบาปหนึ่งนาทียังกับวินาทีเธอลืมกันง่ายจริงๆคบมาเป็นปีเรื่องแบบนี้ เธอดันใช้แค่หนึ่งนาที